คือมีมีอัปเดตข้อมูลนิดนึงก็คือว่าตอนนั้นที่ต้องเต
ค่ะ
ที่สัปเหร่อเขามาออกรายการใช่ไหมคือผมได้ข้อมูลจากรายการคุณสรยุทธ์นี่แหละที่บอกต้องเตบอกว่าวันนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วแต่เขาอยากให้ทีมของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จบ้างได้ไปเดินพรมแดงนะครับ
อ้าว
อืม
คืออัปเดตความคืบหน้า ตอนนี้เราประสานงานกับทางโอซาก้า Asian Film Festival ซึ่งจะจัดในเดือนมีนาคมนี้
อืม
เราจะให้สัปเหร่อแล้วก็อาจจะภาพยนตร์ไทยอีกสัก สี่ห้า เรื่องไป ในงานเทศกาลนั้น
โอซาก้า
โอซาก้า Asian Film Festival แล้วก็ล่าสุดมีติดต่อมาจากอิตาลีแล้วด้วยงั้นก็เป็นมาตรการหนึ่งที่เราพยายามจะทำให้คนทำภาพยนตร์ไทยเนี่ยมีกำลังใจที่จะได้ผลิตงานซึ่ง ทำให้เขา ทำอย่างที่เขาอยากฝันอยากทำนะครับอย่างไอ้เรื่องพรบภาพยนตร์ที่เป็นปัญหาของคนในวงการภาพยนตร์ตอนนี้ก็หยุดทั้งหมด
เซนเซอร์
หยุดทั้งหมดที่บอกจะไปทำเรื่องควบคุมเนี่ยตอนนี้ท่านรัฐมนตรีวัฒนธรรมก็บอกแล้วว่า เอาภาคเอกชนเนี่ยมาร่วมกันร่างพรบภาพยนตร์ใหม่เลย
อืม
คือทุกอย่างเนี่ยกำลังคลี่คลายไปงั้นก็เรื่องเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็เดี๋ยวจะเดินหน้าต่อไปแล้วก็ต้องมีงบประมาณส่วนหนึ่งซึ่งเดี๋ยวต้องเข้าตอนปี
ค่ะแสดงว่างบปีหกเจ็ดนี่เราจะเห็นกองทุนภาพยนตร์และ ทักก้ามาแล้วไหมคะ
เอ่อทักก้าจะต้องมีการร่างพรบก่อน
ร่างพรบให้มันมีทักก้าก่อน
คือ ใช่คือพรบทักก้าเนี่ยมีคนถามว่าทำไมถึงต้องเป็นพรบเราอยากให้มันมีบทบาทจริงมีอำนาจหน้าที่จริงแล้วยั่งยืนคือถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนกับสปสชของสามสิบบาทหรือ บี โอ ไอ นะครับแล้วก็ระหว่างทางที่ยังไม่มีทักก้าเนี่ยก็จะต้องใช้งบประมาณบูรณาการของกระทรวงต่างๆกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงท่องเที่ยวกระทรวง พาณิชย์อะไรต่างๆเนี่ยมาบูรณาการกันงั้นก็เวลางบหกเจ็ดหรือแม้แต่งบหกแปดอาจจะต้องเป็นงบบูรณาการครับ
อืม
ค่ะก็
ก็ดูคุยกันดีนะ
ขอฝากพรร่างพรบภาพยนตร์ของก้าวไกลค่ะเราก็
อ้าวฝากด้วยเหรออ้าว
<laughs> เราก็ร่างไว้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคงเราก็คงจะได้ยื่นก่อนแล้วถ้าทางรัฐบาลมีมาก็จะได้ประกบกันค่ะ
ดีเลยครับเออ ครับ ตอนนี้ก็ทางหม่อมราชวงศ์เฉลิมเฉลิมชาตรียุคลเนี่ยก็มาช่วยกันร่างกับกระทรวงวัฒนธรรมใช่คุณชาย
เออ คุณชายดำนะ อืมอืมอ่ะ
ครับก็ดีฮะก็ผมว่ามันจะทำให้ภาพยนตร์เนี่ยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆซึ่งสำคัญมากนะเพราะว่าอย่างมวยไทยที่เราบอกว่าดังวันนี้จากองค์บากทั้งนั้นแหละครับ
ไว้มีโอกาสมาคุยกัน
ได้ครับ
เอาแวดวงมาคุยกันเพราะคุณแพทองธารก็มุ่งมั่นมากเลย
ใช่ครับ
ไปพูดถึงอะไรนะน้ำเต้าหู้ อะไรโทฟูซังใช่ไหม
โตฟูซังโตฟูซัง
โตฟูซัง
ซึ่งเอกชนเขาทำเอง
ใช่ครับ
ค่ะ
จักรวาลไทยบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกมากมายนะ
ครับ
มันต้องมาให้เข้าใจนะไอ้หนึ่ง หนึ่งหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นั้นมาว่ากันแล้วนี่จะผลักดันหรือจะคัดค้านก็มาว่ากันนะ
หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์
ตรวจสอบค่ะติดตามตรวจสอบ
เออ ติดตามตรวจสอบแปลว่าทำให้ดีขึ้นใช่ไหม
ในฐานะฝ่าย ถูกค่ะ
ขณะเดียวกันอ่ะอ่ะสัปเหร่อต้องเตถ้าดูอยู่ ไอ้ที่เกิดความเข้าใจกันเพราะว่าคุณมาคุยกับผมที่เนี่ย
ใช่
ที่บอกว่าเออทำยังไงที่จะไปสู่เวทีนานาชาติ คุณหมอดูอยู่พอดี
ดูอยู่พอดีผมโทรหาคุณโต้งเลยบอกเพราะผมรู้โต้งเขาเป็นนายทุนบอกเฮ้ย
เออ
ผมจะหาทางสนับสนุนไปเทศกาลภาพยนตร์ต้องบอกได้ครับเดี๋ยวผมคุยกับน้องๆอะไร
เออ เพราะฉะนั้นจะมีญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอิตาลีที่กำลังอยู่ใน pipeline อิตาลีตอบมารับว่าสนใจ
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการสนับสนุนผลักดันกันต่อ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องถ่ายรูปอย่างเดียว
ไม่ใช่ครับครับ
อ่ะ วันนี้ขอบคุณมากทั้งสองท่านใช้
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
เวลาพอสมควร
สวัสดีครับ
ค่ะ